โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ กินน้ำมันเฟืองท้ายฮะ ลูกผมไม่ธรรมดานะครับ จัดร้านเสร็จกินน้ำมันเฟืองท้ายเพิ่มพลังเลยครับ โอ้โห น้ำมันเฟืองท้าย เกียร์ออยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ จัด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 โอ้ยก โอ้โห ยกขวดสองครับ โอ้โห ไม่ธรรมดา มันจะไม่ลื่นไหลได้ไงครับ กินน้ำมันเฟืองท้ายเล่นนะครับ โอ้โห สุดยอดจริง พอยังอิ่มยัง โอ้โห ยังไม่พอครับ กระดกยกอีกครับผม โอ้ กินน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันนี้หยุด วันนี้หยุดเลาะเอายังไม่หมดอีกไม่พอ โอ้ยกยกยก โอ้แซ่บจริงๆเนาะ อ่ะหมดหรือยัง อิ่มหรือยังเนาะ พี่เตี้ยวาเลนอิ่มหรือยังเนาะ อิ่มยังเนาะโอ้ยกอีกแล้วโอ้กินอันอื่นบ้างสิ โอ้โหชอบเหรออันนี้ โอ้ยยก โอ้โหกระดกยกหมดครับ โอ้โหแซ่บแซ่บโอ้โหฟินฝุดฝุด โอ้โหเขากินน้ำมันเกียร์เลย เอาปิดฝาได้แล้วกินหมดแล้วนะโอ้เดี๋ยวหกเดี๋ยวหก เดี๋ยวหกเลี่ยราดนะ โอ้โหรถใครเนาะรถซิ่งใครเนาะ โอ้โหยังกินอีกครับ ยังกินแบบต่อเนื่องครับ โอ้ยแซ่บจริงโอ้กินแบบต่อเนื่อง พอได้แล้วมั้ง เอามามามาไปดูขนมที่ซื้อขนมให้มา ไปถือไป ไปเดินไปเดินมา ซื้อขนมให้กินมากินขนมกล้วย ขนมกล้วยขนมเผือกอู้ยไปกินน้ำมันเครื่องนี่ไง
เอานึกว่าแถม
วันนี้ซื้อวันนี้ซื้อวันนี้ซื้อเจกวันนั้นทำอร่อยมันม่วงวันนี้ซื้อนะจ๊ะ
อ๋อวันนั้นแถมเหรอ
วันนั้นแถมวันนั้นมาให้ชิม
แอะแอะแอะ
อร่อยจริงๆนะโอ
ตกกระปุก้พาเรนชอบกิน
โอ้ยก มากินแล้วนี่ป้าซื้อมาให้นี่
มีฟักทองด้วยโอ้ใส่ดี
มีฟักทองมีขนมกล้วยมีมันม่วงนะ นะให้หนูกินหน่อยสิ
มานั่งนั่งซิดาวซิดาว
วางไว้เก็บน้ำมัน เก็บเฟืองท้ายได้แล้วจ้ะโอ้เธอกินน้ำมันเกียร์เล่นนะ
พี่จะนั่งไหน นี่นี่นี่ อืม
ดูสิ
โอ้ย
อ๋อนี่ขนม โอ้โหยังไม่พอครับแซ่บจริงๆอันนี้ฟักทอง
อ้าว อันนี้ ฟักทอง
มันม่วงก็มา มันม่วงก็มา ชิมก่อนเลยกินอะไรอีกอันนั้นน่าจะขนมกล้วย ครบๆเลยย่าก็ชอบกินหน้าตาดีมะพร้าวมีทุกอันเลยอู้แซ่บแซ่บแซ่บ ของดีของดีนะจ๊ะป้าเจนทำแซ่บนะสั่งมากินได้เลย กับข้าวเราก็มีแล้ว by เจกเดลิเวอรี่นะฮะ เจกเดลิเวอรี่ฮะวันนี้
อ่ะ
นี่ดูหน้าตาครับขนมกล้วยฮะ
โหยักษ์เลยเหรอ
ฟักทองครับขนมม่วงมันม่วงอู้แซ่บแซ่บแซ่บ
ฟักทองกินอันนี้เหรอลูก
ฮิฮิ ฮิฮิเย่เย่อร่อยไหมครับกูดไหม ถ้าให้อร่อยยกมือขึ้นอร่อยยกมือขึ้น โอ้ไม่เติมครับเติม
โอ้มันกินไม่ได
เอาเติมเติมเติมยกยกยกโอ้ยกินน้ำมันเฟืองเกียร์โอ้ยสุดยอดจริง
้
กินข้าวต้องกินน้ำมันเฟืองเกียร์ครับแซ่บ
เออเออเออ
พอดีมือนะพอดีมือ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ของแซ่บของแซ่บโอ้ย
โอ้ยนอนแล้วมันไหลอีหลีแล้วเนาะ
อะไรเลยเลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ดนะอร่อยจริงๆนะ เฮ้ยโอ้โหกระดกยกกระดกยก กินน้ำมันเฟืองเกียร์ครับเขาถึงลื่นไหลครับโอ้โห ลื่นไหลฝุดๆนะครับ ลื่นไหลฝุดๆแซ่บจริงๆแล้วน้ำมากินดีกว่าเอากินน้ำดีๆดีกว่าเนาะ กินน้ำดีๆดีกว่าเนาะพี่มากินน้ำมันเกียร์เล่นได้ไงพี่ เอาน้ำให้ผมกินหน่อยอู้ เย่เย่โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ ไม่ธรรมดา ยังไม่พอยังกระดกยกอยู่ อู้พี่นี่เหงื่อออกจมูกว่ะ พี่เป็นคนเหงื่อออกจมูกนั่นโอ้โหเนี่ยนี่ครับกินฟักทองเองเลยขนมฟัก
เก่
ขนมฟักทองอร่อยนะโอ้กินน้ำกินน้ำหน่อยนะ
ง อ่ะเคี้ยวก่อนค่ะ
เฮ้ยโอ้โหกินน้ำดีๆจ้ะเธอจะไปยกอันนั้นกินได้ไงอ่ะกินน้ำแซ่บๆเนี่ย โอ้ยน้ำแซ่บๆเออกินน้ำแซ่บๆกันเนาะ ว้า
อ้าก่อนอ้าก่อน
เอา
เอา
เอาโอ้โหสำลักสำลักเอ้ยสำลักนะจ๊ะสำลักของแซ่บไม่โอ้ยยังปล่อยไม่ได้ยกต่อนี่ครับยกต่อเนื่องครับโอ้โห
โอ้ ย
สุดยอดจริงเลยครับ
ใครผ่าวะ
โอ้โหซ้อมยกเป็นขวดเบียร์เลยเว้ยแน่นอนจริงๆเออซ้อมยกเป็นขวดเบียร์เลยเว้ย
เอาอีกเหรอ
อ่ะโอเค bye bye นะ bye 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 หน่อย
บ๊ายบายยิ้มหวานด้วย
bye bye ยิ้มหวานให้หน่อยยิ้มหวานจิ๊กทางนี้หน่อยทางนี้ยิ้มหวาน โอเค จุ๊บจุ๊บ แหว